อย่าเพิ่งถอนกำลังเพราะเขายังไม่ถอนนะครับ
อืม
คือถอนเนี่ยมีวันวอเวลานอนวันไหนเวลากี่โมงแล้วก็มีพยานดูมีดาวเทียมดูให้มันตรงกันแต่ไม่ตรงปั๊บก็ฟาดกันเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาไม่ควรจะต้องเสี่ยงขอแค่นั้น
และสัญญาในการเสริมกำลังที่ชัดเจนอาจจะช่วยในทางบวกได้ซ้ำ
อืมอืม
อืม
ว่าเราก็รัฐบาลใหม่เอาจริงแล้วประมาทไม่ได้ทางเขาประมาทไม่ได้แล้วรัฐบาลนี้ก็หลังชนฝาแล้วตั้งแต่เริ่มงาน
อืม
ค่ะ
วันยุบสภาก็มีแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ไม่มีรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนายกดูเองได้ไหมคะในเรื่องความมั่นคง
ได้เพราะว่าจริงๆท่านอยู่กับหน่วยงานความมั่นคงมานานแล้วก็คือมหาดไทย
อืม
อยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็ไอการที่นายกดูเองเนี่ยจะได้ ได้ข้อได้เปรียบสำหรับหน่วยงานทั้งหลายมันจะบูรณาการเพราะอำนาจบางอำนาจไปอยู่ที่สำนักนายกและต้องใช้ตัวท่านนายกเนี่ยเป็นคนบูรณาการ
ค่ะ
ถ้าอยู่จุดใดจุดหนึ่งหรือมีรองนายกที่มาดูบางทีก็อาจจะขัดขัดเขินๆนะครับ ผมเติมนิดนึงนะครับอย่างที่ท่านจะเริ่มทำงานวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเวลาในการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะเริ่มประมาณพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยดังนั้นเวลาที่จะจบงานหรือจบปัญหาทุกคนชาวบ้านถามทุกคนใช่ไหมจะจบได้ยังไงเมื่อไหร่นะครับถ้ามีแพ็กเกจที่ว่านะครับมีเวลาชัดเจนที่ขีดไว้ว่าจบเมื่อไหร่เนี่ยแล้วกัมพูชาไม่ยอมจะเลิกเนี่ยก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
แต่มันควรจะไม่ไม่เกินเดือนตุลานี้นะครับ
ก็คือให้เวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นในการแก้ไขปัญหาชายแดน
ไม่มีเวลาฮันนีมูนแล้วครับต้องออกมาปั๊บทำงานเลย
แล้วมันสามารถแก้ให้จบภายในหนึ่งเดือนได้
คือคือเฉพาะเรื่องถ้าสมมุติว่าทางฮุนเซนไม่ไม่เบี้ยวนะ ตรงไปตรงมาแล้วก็ถือเป็นทางลงซึ่งบอกว่าโอเคสหรัฐเขาจัดการอย่างนี้อ่ะเป็นทางลงของท่านเนี่ยมันจบภายจริงๆสิบห้า ยี่สิบวันก็จบแล้วแต่ถ้าลบกันก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแล้วต่อไปจะเป็นคู่ศัตรูคู่แค้นอะไรก็ว่ากันไปอีกรอบนึงอีกทีนึงแต่อย่างน้อยสุดในช่วงแรกเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะจบยังไงนะครับจะจบในแบบบวกหรือแบบลบก็แล้วแต่แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะได้เวลาที่พี่น้องประชาชนเนี่ยควรจะกลับบ้านได้แล้วได้รับความปลอดภัยได้แล้วครับ
ค่ะ อืมค่ะอย่างชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็คือน้องแม็กกฤดากรลงพื้นที่ไปที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานีปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านหันศรีหครบอกว่าตอนนี้ข้อมูลมีโอกาสเท่าที่ได้รับมามีโอกาสจะสู้รบอีกครั้งการปะทะรอบนี้อาจจะหนักกว่ารอบแรกตอนนี้ก็ต้องเร่งอพยพแล้วเริ่มแจ้งผ่านหอกระจายเสียงหมู่บ้านให้ประชาชนเฝ้าระวังส่วนชาวบ้านใกล้ช่องบทอุบลราชธานีก็บอกว่าอยากให้สู้รบกันเลยรบกันให้เต็มที่เลยในช่วงนี้ไม่อยากให้ยืดเยื้อเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะคะในช่วงพฤศจิกาธันวาแล้วกลัวว่าช่วงนี้ถ้าสู้รบจะทำให้สูญเสียผลผลิตในปีนี้อย่างเปล่าประโยชน์ถ้าเกิดมันยืดเยื้อไปแบบ
คือคือ จะลบได้ต้องมีความชอบธรรมก่อนตอนนี้ได้ละ ทำมาอยากให้จบคุณไม่จบอะไรต่างๆหรือไปพูดที่สหประชาชาติคนเขาเข้าใจละ เรื่องราวต่างๆในอดีตเป็นยังไงเราเคยดูแลเรื่องมนุษยธรรมแล้วคุณก็ยังค้างอยู่ไม่ใช่เรื่องของ เป็นพื้นที่ของเขาเลยอะไรเงี้ยมันเริ่มมีความชอบธรรมแล้วจะลบก็ลบได้นะครับแต่ว่าสร้างความชอบธรรมให้เต็มที่ก่อน
ค่ะ
ว่าไอ้ต้นเหตุของปัญหานั้นเกิดจากนักกัมพูชาแล้วการลบก็จะลบได้เต็มรูปแบบอันนี้ลบตามแบบนะถ้าเป็นลบนอกแบบค่อยว่ากันแต่ลบตามแบบเนี่ยมันไม่กี่วันก็จบ
อืมชาวบ้านก็เลยมีคำถามค่ะอาจารย์ปณิธานคิดว่าเรื่องนี้จะใช้เวลาหนึ่งเดือนจบไหมหรือเร็วกว่านั้นได้ไหมคะอาจารย์ชาวบ้านอยากกลับบ้านแล้ว
เออ ในหลักการเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงถ้าผู้นำสองสามคนคุยกันก็จบ
อืม
ในหลักการนะครับว่าถ้านายฮุนเซนฮุนมาเนตนั่งคุยกับรัฐมนตรีเรา มีพยานเป็นนายรัฐมนตรีมาเลเซีย ผู้แทนระดับสูง ของสหรัฐของจีนตกลงกันอย่างจริงๆจังๆ นะครับในหลักการ แล้วตรงไปตรงมาก็ ง่ายเลย ส่วนการปฏิบัติก็แล้วแต่ว่าจะถอนกำลังเสร็จเมื่อไหร่
อืมครับ
ว่ากันว่าหนึ่งเดือนก็น่าจะจบกู้ทุ่นระเบิดนานกว่านั้นหน่อย
อ่าก็แต่มันปลอดภัยแล้วล่ะ
นะครับ ครับ
ปลอดภัยแล้ว
ก็ก็ถือว่าเปิดช่องให้กลับบ้านได้ที่เหลือก็อาจจะมีเรื่องอาจจะเริ่มกลับไปนะครับดูว่าสินค้าจะผ่านด่านอย่างจำกัดไม่ไปเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้หรือไม่
อืม สแกม อ่า
แล้วก็ระหว่างนี้ก็สแกมเมอร์ซึ่งกัมพูชาเนี่ยโดนหนักไปแล้วโดนคว่ำบาตรไปหลายประเทศนะครับรวมทั้งสหรัฐก็คว่ำบาตรนะครับไปแล้วในเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเพราะว่ารายได้มหาศาลครึ่งหนึ่งของรายได้กัมพูชา
จี ดี พี เลยครึ่ง จี ดี พี เลย
ครับครับนี่อันนี้เป็นรายงานของ
อืม เป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะคะ
รายงานของ นิตยสารทาง ด้านการต่างประเทศสำคัญของสหรัฐเพิ่งออกมาเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกหมดว่ามีศูนย์กี่ร้อยศูนย์มีคนกี่แสนคนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเครือข่ายเป็นใครบ้างพูดถึงคดี ต่างๆในเมืองไทยเยอะนะครับก็ก็ได้แต่เมื่อกี้มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับการกระทำแบบจะทำให้จบในเดือนนะครับมันต้องมีคนเร่งรัด งานนะครับถ้านายกรัฐมนตรี จริงๆตอนนี้ไม่ได้จัด ลำดับงานความมั่นคงเป็นลำดับหนึ่งนะครับจัดลำดับงานเศรษฐกิจซึ่งก็อาจจะถูกต้องแล้วเรื่องปากท้องแต่ว่าเราอยู่ในยามสงคราม เรามีปัญหาเรื่องความมั่นคงถ้านายกรัฐมนตรีจะลงมาดูแลด้านความมั่นคงเองเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้เวลาในการบริหารที่เราเรียกว่าคลัสเตอร์และกลุ่มงานของกระทรวงความมั่นคงซึ่งปกติเนี่ยให้รองนายก
ค่ะ
บริหารกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับบางครั้งกระทรวงต่างประเทศก็อยู่ในกลุ่มนี้บางครั้งก็ไปอยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจนะครับกระทรวงยุติธรรมอะไรพวกนี้นะครับสมช ที่เสนงเคยอยู่นะครับสขชสำนักข่าว
สำนักข่าวกรอง
สำนักข่าวกรองพวกนี้เขาเขามีกลุ่มงานแล้วก็ทำงานได้เร็วและรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีงบเยอะอันนี้ก็สำคัญนะครับ ว่ากันว่า มหาศาลเหมือนกันที่จะให้หน่วยงานเหล่านี้เขาได้เอาไปใช้ในการบริหารจัดการถ้าไม่มีรองนายกนายกลงมานายกต้องใช้เวลา
อา อืม
กับกลุ่มงานนี้เยอะ นะครับแล้วก็มอบกลุ่มการเศรษฐกิจให้กับ รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ
อืม
แต่มันก็จะย้อนแย้งกับ ลำดับความสำคัญนะครับของนโยบายเพราะนโยบายเนี่ยบอกว่านายกจะไปดูเศรษฐกิจก่อน
อ่า
อืม
แต่ใน
แต่ความเป็นจริง
ตัวเป็นๆเนี่ย
ต้องมีตรงนั้น
นายกไปทำงานด้านความมั่นคงแปลงกลายเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงตั้งแต่ที่วปอแล้วตั้งแต่ที่ไปวิไลราช
มั่นคง ค่ะ เออ
ป้องกันราชอาณาจักรเพราะฟังดูแล้วเหมือนกับรองนายกฝ่ายความมั่นคงเลยครับ
เออ
จะไปควบคุมจะไปดูแลจะไปกำกับแล้วก็มีการสั่งการเป็นเป็นนัยยะซึ่งไม่ได้สั่งการจริงเพราะยังต้องรออำนาจเต็ม
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดเวลาให้ดีแต่ว่าถ้านั่งคุยกันโดยตรงกับผู้นำในหลักการเดือนหน้า นะครับปลายเดือนหน้าก็อาจจะ จบเร็วเลย
ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้นำตกลงแต่ผมคิดว่ามันเป็นทางลงแล้วล่ะถ้าฮุนเซนไม่เอานี่นี่ยุ่งเลยนะ
ครับ
แล้วมันอาจจะจบอย่างสันติด้วย
ครับ
มองอย่างนั้นเลยนะอย่าอย่าเพิ่งไปลบเอาสันติก่อน
ครับ
คุยดีๆนี่จบเลยเพราะมันเป็นทางลงทางเดียวไม่งั้นเขาไม่เป็นถ้าทางอื่นคือลบลบคุณไม่มีอะไรเหลือ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้นายกอนุทินควรจะบินไปคุยกับฮุนมาเนตนายกกัมพูชาหรือฮุนเซนเองเลยไหมคะ
ก็ดีที่สุดนะครับถ้าเจอที่ไหนก็ได้นะครับแล้วเจอที่กลางอย่างเช่นต้องไปประชุมอาเซียนก็ต้องเจอกันอยู่แล้วแต่ว่าก่อนที่จะเจอเนี่ยมันต้องมีแพ็กเกจ
อ่า
ใช่
มันต้องมีทีมเจรจาคุยกันตั้งแต่วันนี้ที่
อ่า
อืม
วอชิงตันดีซีให้จบ แล้วก็ขยับมาคุยที่มาเลเซียให้จบ
ใช่
นะครับเรื่อง เอ โอ ที ให้จบนะครับแล้วก็อาจจะตะเวนไปคุยแล้วเผอิญว่า
อืม
กลุ่มคนเหล่านี้ คุ้นเคยกับรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่แล้วสนิทกันเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก็เร่งเร่งคุยให้จบนะครับแล้วก็พอประชุมเดือนหน้าก็ ลงนามข้อตกลง แล้วอาจจะอาจจะมีหลายฉบับด้วยแว่วๆมาว่า หลายคนอยากจะให้เซ็นหลายแบบ
อืม
นะครับ ก็ก็เซ็นกี่ชุดก็แล้วแต่แต่ว่าคุยให้จบให้หมดแล้วก็พอเซ็นก็ถือว่าเป็นทางการแล้วก็เริ่มถอนกำลัง
อืม
นะครับเริ่มถอนกำลังเริ่มอพยพคนกลับนะครับแล้วบรรยากาศก็จะเปิดเฉลิมฉลองอาเซียน นะครับความสำเร็จ
แต่กว่าจะถึงตอนนั้นแสดงว่าคนคนประชาชนเราก็ต้องรอเวลาอีกนาน
แต่แต่ระหว่างนี้เนี่ย ต้องสร้างกำลังให้เข้มแข็ง
ค่ะ
ระหว่างนี้นะครับอย่าเพิ่งถอนกำลังเพราะเขายังไม่ถอนนะครับ
อืม
คือถอนเนี่ยมีวันวอเวลานอนวันไหนเวลากี่โมงแล้วก็มีพยานดูมีดาวเทียมดูใ
ครับ
ค่ะ
ห้มันตรงกันแต่ไม่ตรงปั๊บก็ฟาดกันเลย
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาไม่ควรจะต้องเสี่ยงขอแค่นั้น
แล้วสัญญาในการเสริมกำลังที่ชัดเจนอาจจะช่วยในทางบวกได้ซ้ำ
อืมอืม
อืม
ว่าเราก็รัฐบาลใหม่เอาจริงแล้วประมาทไม่ได้ทางเขาประมาทไม่ได้แล้วรัฐบาลนี้ก็หลังชนฝาแล้วตั้งแต่เริ่มงาน
อืม
ค่ะ
วันยุบสภาก็มีแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ วันที่จะอภิปรายก็น่าจะมีแล้ว
เออเพื่อไทยก็เตรียมที่จะยื่นแล้ว
นะครับ เตรียมหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คดีความต่างๆก็จะตามมาอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
หลังชนฝา ทาง ฮุนเซนฮุนมาเนตก็คงรู้ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่รีบตกลงกันกับรัฐบาลนี้ต่อไปจะยากและไม่รู้เป็นยังไง
คือจะหาทางลงไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม
มันจะกำหนดอนาคตยากกว่านี้เยอะไม่รู้ใครเป็นใครละ
ไม่รู้ใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาล
หลัง แล้วก็มันต้องรอไปอีกเป็น เป็นปีซึ่งเขารอไม่ได้อยู่แล้ว
ซึ่งรอก็คือปิดด่านไงปิดด่านคุณอยู่ได้ไงล่ะนี่คือทางลงนี่คือทางลงแล้วเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของฮุนเซน
เศรษฐกิจเขาอยู่ไม่ได้ อืม
เขาเงินหายไป ผมว่าถ้าถึงตอนนั้นนับแสนล้าน
อืม
ตอนนี้ก็ ห้าถึงแปดหมื่นล้านหายไปในระบบเขานะครับแรงงาน สามแสนคน